Skin เบ็ดลับของคุณ carbon หาได้เฉพาะช่วงอีเวนต์ fischmas เท่านั้นนะทุกคน อันดับแรกให้เรามาที่เกาะคริสต์มาส2นั่นเองนะครับผมแล้วก็เข้ามาที่ตรงนี้เลย จะมีคุณ carbon ยืนอยู่ตรงนี้นะครับผมซึ่งจะเป็น quest ลับนะทุกคนไม่มีขึ้นบอกว่าตกอะไรบ้าง แต่ของที่ต้องให้คุณ carbon เนี่ยจะมีทั้งหมด 4 อย่างนะครับผมทั้ง 4 อย่างนี้จะตกได้ที่เกาะ fischmas นี้เลย 1. ตกในส่วนของกล่องซานต้าอันนี้นะครับผมตกมา 5 ชิ้น 2. Hot cocoa 5 ชิ้น 3. แก้วนี้ 5 ชิ้นนะครับผมแล้วก็ 4 ขนมผิงนี้อีก 5 ชิ้น อย่างละ 5 ชิ้นนะทุกคน แต่บอกไว้ก่อนว่าอาจจะไม่ได้ใช้ทั้ง 5 ชิ้น อันนี้ขึ้นอยู่แต่ละคนว่า carbon ต้องการอย่างละกี่ชิ้นนั่นเองนะครับพอเราตกได้เนี่ยเราก็ถือของชิ้นนั้นให้ไปเรื่อยๆนะทุกคน ให้ไปเรื่อยจนกว่าเราจะกด E ไปแล้วมันขึ้น choice 3อย่างนี้แสดงว่าของชิ้นนั้นเนี่ยเราให้ครบแล้วนะครับก็เปลี่ยนของแล้วก็ให้ต่อไปเรื่อยๆ ตามนี้ได้เรื่อยๆเลยนะครับผมพอเราให้ครบทั้ง 4 อย่างแล้วเนี่ยมันจะมีหัวข้อนี้ขึ้นมาให้เรากดรับแล้วก็กดโอเคไปเลย จากนั้นเราก็จะได้ skin ของเบ็ด carbon อันนี้มาแล้วนะครับ ย้ำว่าเป็น skin นะครับผมไม่ใช่เบ็ด ซึ่งมันก็จะเป็น skin ของเบ็ด carbon เบ็ดนี้นะครับผมนี่กดเข้าไปปุ๊บจะมี skin อยู่ก็กดใส่ได้เลย แค่นี้เนี่ยก็ได้ skin เบ็ด carbon อันนี้มาแล้วนะครับผม